โอ๊ยหิวจังเลยหิวจังเลย
หืม
การจำบงโซจำบง มันแดงแดงจริงๆเยี่ยมนี่มันพิซซ่านี่นาโอ้สุดยอดชีสนี่ก็นุ่มดีจังเลยต๊อกบกกีไฟเผ็ดร้อนผงชีสโอ้กลิ่นน่ากินดีนี่โอ้ยเผ็ดจังแต่ก็อร่อยดีนะคิมบับสามเหลี่ยมด้วยกันผสมให้เข้ากันอืมเออเผ็ดจังกาแฟ บี ที เอส ฉันรักเธอ บี ที เอส มาการองรสนมแซนด์วิชไข่ต้มและไข่ต้มในคำเดียวไส้กรอกชีสยาว ยาวจังเลยอ่ะมีชีสอยู่ข้างในด้วยกันเยี่ยมส่วนนี้ก็คือพริกขี้หนูฉันทำได้โอ้ปลอดภัยแล้วเยลลี่ลูกฟุตบอลอิ่มแล้ว Challenge hotdog ก่อนปากกระเป๋าก็ยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
Oh yeah.
ฉันเริ่มก่อนนะได้โปรดซอสมะเขือเทศ Popping candy ได้ popping candy ตลอดเลย
ตาฉันล่ะ
ซอสเผ็ด
ซอสมะเขือเทศ
เปรี้ยวสุดๆ
เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ
hotdog ชีส ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง จัดไป
ว้าวชีส
อร่อยนี่นาทานให้อร่อยนะ
ทานแล้วนะ
ขม ได้โปรดซอสมะเขือเทศ
อร่อยมากเลย
วาซาบิ
ไม่นะไม่นะ
พริกแดงพริกแดง เพื่อนสีเธอซอสเผ็ดเอง
ได้ซอสเผ็ดตลอดเลยเนี่ย
hotdog มันฝรั่ง ซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
วาซาบิ
ไม่นะ
ระเบิดอย่างรวดเร็ว
นี่มันอะไรกันตายเธอแล้ว
อ้าเผ็ดอ้าสเปรย์ฉีด
ไม่นะ โอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวสุดๆ
Nice!
วิปครีม
ขอซอสมะเขือเทศเถอะ
ฮะโถเอ้ยได้อันไม่ดีเลย วาซาบิ
ไม่นะ หมึกดำ
ฮอทดอก อร่อยที่สุดแล้ว โอเค ไปเลย
ไม่นะ ฉันหายใจไม่ออกแล้ว
เยี่ยมไปเลย
แย่แล้ว
แอะได้โปรดได้โปรด ขอให้ได้ชีสด้วยเถอะ
ขอแบบไม่เผ็ดด้วยเถอะ
ซอสเผ็ด
ได้โปรด
ซอสเผ็ด
ได้โปรด
สุดยอดซอสเผ็ด
เจ็บลิ้นอ่ะ
และต๊อกข้าว
ไส้กรอก
โทษที
หยุดนะอ้า
ปาร์ตี้ของเผ็ด
ริมฝีปากของฉันเจ็บโอ๊ยแสบไปหมดเลย
우와.
แบบนี้แหละ
ได้โปรด
หยดน้ำหวาน
ไม่นะวันนี้แย่ที่สุดเลย
อันสุดท้ายยาซอสมะเขือเทศเยี่ยมเลยเยี่ยมไปเลย
ได้โปรด
มัสตาร์ด
ชีสมอสซาเรลล่า
hotdog โอ้ยไปไกลๆเลย
와! 음!
สุดยอด สุดยอด กินให้เยอะๆนะ
ไม่นะ
รสดีมาก อร่อย
มีแต่รสเปรี้ยวอะ
오!
อร่อยที่สุดของวันนี้แล้วล่ะ
ขอฉันด้วย
바이바이!